ขณะที่ภาพรวมการลงทุนในตลาดหุ้นไทยหลังจากนี้จะออกมาทิศทางอย่างไรนะครับวันนี้เราพูดคุยกับทางคุณกรภัทร วรเชษฐ์นะครับจากทางหลักทรัพย์กรุงศรีพัฒนสินครับสวัสดีครับพี่เอสครับ
ครับ สวัสดีครับปั๊บสวัสดีครับปั๊บผม
สวัสดีครับ
ครับภาพรวมหุ้นไทยวันนี้นะครับหลายคนเดิมทีคาดหวังว่าน่าจะมีการปรับตัวบวกขึ้นมาได้นะครับมีทั้งเรื่องภาษีขายหุ้นตัวเลขเศรษฐกิจจีนก็ออกมาดีนะครับรวมถึง อี ซี บี ด้วยแต่ที่สุดแล้วปิดปรับลดลงสาเหตุมาจากอะไรครับตรงนี้ฮะ
ครับก็ต้องบอกว่าเกิดจากการที่ภาพของตัวนักลงทุนเองเนี่ยยังไม่ค่อยมั่นใจนะครับว่าการขับเคลื่อนนโยบายของภาครัฐเองเนี่ยจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้มากน้อยแค่ไหนนะครับโดยเฉพาะนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตซึ่งยังคงขาดรายละเอียดนะครับแล้วก็เป็นตัวแปรหลักที่จะทำให้ตลาดเชื่อมั่นนะครับต่อทิศทางการลงทุนนะครับก็คงต้องรอว่าทางภาครัฐเองนะครับจะเสนอแนวทางการโยกงบประมาณในลักษณะไหนนะครับหรือจะมีแหล่งเงินกู้นะครับภายในประเทศอย่างไรบ้างนะครับอันนี้ก็คงเป็นตัวแปรหลักต้องติดตามดูอีกภาพหนึ่งนะครับก็คือสัญญาณที่ค่าเงินบาทเองเนี่ยยังคงมีภาพการอ่อนค่าอยู่นะครับก็ทำให้คุณเนี่ยกังวลว่าต่างชาติยังคงเป็นฝ่ายปรับพอร์ตขายก็ทำให้บรรยากาศตลาดโดยรวมเนี่ยออกมาในลักษณะการ sideway นะครับแต่ก็ตามผมคิดว่าคลื่นของการลงทุนเองเนี่ยนะครับในสัปดาห์หน้าน่าจะเริ่มมีความชัดเจนขึ้นนะครับเพราะว่าจะมีผลการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี วันที่ สิบเก้า ยี่สิบ ซึ่งก็มีการคาดหมายว่า ถ้าดูตัวเลขเงินเฟ้อพื้นฐานของสหรัฐเนี่ยลงแบบเร่งตัวนะครับเฟดน่าจะเลือกคงดอกเบี้ยนะครับแล้วก็น่าจะทำให้ตัวกระแสดอลลาร์ที่แข็งค่าอยู่ตอนนี้นะครับมีทิศทางที่ soft ลงนะครับก็จะทำให้ตัวบรรยากาศการลงทุนมีโอกาสที่จะดีขึ้นในสัปดาห์หน้าครับผม
ครับมาดูปัจจัยต่อเนื่องในสัปดาห์หน้าเลยนะครับสัปดาห์หน้าจะมีการประชุมธนาคารกลางสหรัฐด้วยจะมีคำแนะนำในการลงทุนยังไงบ้างให้ระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
ครับผมมองว่าตลาดเองเนี่ยตอนนี้จริงๆแล้วมีหลายปัจจัยที่ดูเป็นภาพบวกนะครับทั้งทิศทางตัวเลขเศรษฐกิจจีนนะครับที่ภาคการผลิตเริ่มเร่งตัวขึ้นนะครับก็จะเป็นตัวที่ทำให้การส่งออกของเอเชียแล้วก็ไทยน่าจะมีภาพของการ ฟื้นตัวเป็นบวกได้ในช่วงไตรมาสสี่นะครับแล้วก็มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐที่ได้ออกมาเนี่ยน่าจะเริ่มเห็นผลหรือว่ามีความชัดเจนออกมานะครับเป็นนักลงทุนเองควรจะใช้จังหวะที่ตลาดมีความผันผวนนะครับในกรอบ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า ถึง หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ จุดเนี่ยนะครับเป็นลักษณะการตั้งรับนะครับแล้วก็ผมคิดว่าตลาดเองเนี่ยสัปดาห์หน้าจะค่อยๆฟื้นตัวดีขึ้นนะครับให้กรอบแนวต้านที่ หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ กับ หนึ่งห้าแปดศูนย์ ครับผม
ครับผมอีกหนึ่งปัจจัยที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับแนวทางที่ท่านนายกพูดถึงว่าจะไม่มีการจัดเก็บภาษีขายหุ้นในรอบ สี่ ปีนี้แล้วก็มีการพูดถึงการเจรจาดึงดูดเม็ดเงินลงทุนจากต่างชาติยักษ์ใหญ่ด้วยนะครับในการประชุมที่สหรัฐที่ท่านจะเดินทางไปตรงนี้มีภาพต่อเศรษฐกิจรวมถึงภาพของตลาดทุนยังไงบ้างครับในมุมมองของเราครับ
ครับในเรื่องตัวไม่มีการจัดเก็บภาษี transaction tax นะครับก็ชัดเจนว่าสภาพคล่องตลาดน่าอยู่ระดับที่ดีต่อไปแล้วก็เป็นการปลดล็อก overhang นะครับที่ตลาดกังวลมาตลอดว่าพอถึงรัฐบาลชุดใหม่เนี่ยนะครับเรื่องนี้จะถูกชงขึ้นมาแล้วจะมีการพิจารณาอย่างไรนะครับตัวนี้ถือว่าเคลียร์ risk ไปส่วนเรื่องของการดึงการลงทุนเข้ามานะครับเป็นภาพบวกอยู่แล้วนะครับถ้าทำได้แล้วคุณมีความเชื่อมั่นเข้าลงทุนมากขึ้นก็จะเป็นภาพบวกตัวตลาดในระยะถัดไปนะครับผมคิดว่าหลายๆเรื่องเนี่ยมีสัญญาณมีทิศทางที่ดีนะครับเพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องค่อยๆจับจังหวะจับกระแสนะครับรอที่ตลาดจะมีความเชื่อมั่นมากขึ้นเพราะฉะนั้นตอนนี้กลยุทธ์ที่ดีก็คือเน้นตั้งรับครับหุ้นที่มีแนวโน้มของการที่จะฟื้นตัวหรือว่า ภาพได้ประโยชน์จากนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐนะครับน่าจะเป็นธีมหลักที่โดดเด่นในช่วงนี้ครับผม
ครับกลุ่มที่แนะนำนะครับถ้าหากว่าจะตั้งรับลุ้นเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจเรื่องของนโยบายของรัฐบาลตอนนี้มีหุ้นกลุ่มไหนหุ้นประเภทไหนน่าสนใจบ้างครับ
ต้องบอกว่ากลุ่มที่เป็น value play นะครับอยากให้ดูหุ้นที่อิงกับ demand จากจีนนะครับตอนนี้เศรษฐกิจจีนเริ่มมีสัญญาณกระตุ้นขึ้นแล้วนะครับ น่าจะทำให้ตัวหุ้นอย่างพวก ไอ วี แอล นะครับ เอส ซี จี พี Packaging ปตท จี ซี นะครับหรือแม้แต่ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์อย่าง ซี ฮาน่าเนี่ยเริ่ม outperform ขึ้นนะครับผมคิดว่าทยอยตั้งรับได้นะครับส่วนกลุ่มอิงในประเทศนะครับภาคบริการภาค service จะเร่งตัวขึ้นในช่วง คิว สี่ เช่นเดียวกับการบริโภคนะครับอยากให้จับตาดูพวกเอราวัณ เซ็นเทลนะครับ ซี พี Axtra นะครับ Value เอท นะครับ Advance พวกนี้ครับเป็นหุ้นเด่นที่ถือว่าเน้นตั้งรับได้ครับผม
อืมครับมุมมองของเราเนี่ยต่อจีนเรามองยังไงบ้างครับเพราะว่าตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมาเนี่ยเหมือนมันมันเริ่มเริ่มฟื้นตัวขึ้นมาแล้วก็มาตรการที่รัฐบาลจีนที่ก่อนหน้านี้หลายคนมองว่ามันค่อนข้างเบาแต่ว่ามันก็ค่อนข้างมีผลต่อภาพเศรษฐกิจตรงนี้ด้วยเหมือนกันครับ
ครับคือต้องบอกว่าภาพการลงทุนหุ้นจีนแล้วก็หุ้นที่เชื่อมโยงกับจีนเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้ตลาดผิดหวังเยอะนะครับเพราะว่าด้วยเศรษฐกิจจีนเนี่ยหลัง reopening มามันไม่ได้เติบโตต่อเนื่องนะครับมันมีจุดที่แผ่วไปนะครับแล้วก็แผลของเศรษฐกิจจากนโยบายดั้งเดิมที่มีความเข้มงวดเรื่องของการเก็งกำไรในอสังหาริมทรัพย์นะครับการเข้าถึงแหล่งเงินกู้นะครับก็ทำให้ตัว แผลของตัว property นะครับมันออกมานะครับอย่างต่อเนื่องก็ทำให้ทุนเองโดยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับค่อนข้างจะเน้นไปในขาของการลดน้ำหนักนะครับแล้วก็ไม่เชื่อเท่าไหร่ว่านโยบายทีละภาคส่วนของจีนที่ออกมาเนี่ยจะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจขึ้นมาได้นะครับแต่ก็ตามเนี่ยทางทีมวิจัยกรุงศรีนสินมีการรวบรวมตัวเลขนะครับว่ามาตรการที่ออกมาหลายๆภาคส่วนของจีนเนี่ยนะครับขนาดไม่เล็กเลยนะครับระดับศักยภาพเนี่ย สิบถึงสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี จีนนะครับนั่นหมายความว่าถ้าจีนทำได้แค่ครึ่งเดียวนะครับก็จะ top up ให้เอ่อ จี ดี พี เนี่ยนะครับมีโอกาสเติบโตนะครับต่อปีเนี่ย หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นระดับที่ top up ขึ้นมาจากระดับศักยภาพได้นะครับงั้นเรามองว่าเศรษฐกิจจีนนะครับชุดข้อมูลระยะถัดไปเนี่ยจะค่อยๆฟื้นตัวนะครับอยากให้ทุนเองจับตาดูครับเรามีการประเมิน demand supply นะครับของตัว เอเชีย ปิโตรเคมีนะครับเราเห็นภาพแล้วว่าจุดแย่สุดก็จะผ่านพ้นไปในช่วงไตรมาสสามนะครับและจะฟื้นตัวเร่งขึ้นในช่วงไตรมาสสี่นะครับเข้าสู่ up cycle ดังนั้นพวก part ปิโตรเคมีเนี่ยถือว่าน่าสนใจเลยครับผม
ครับมาดูหุ้น top pick บ้างครับในสัปดาห์หน้าหุ้นตัวไหนน่าสนใจครับ
ครับก็เป็นที่มาครับว่า best pick ที่เราเลือกเนี่ยนะครับก็จะล้อกับกระแสจีนนะครับเรามองเป็น value play นะครับตัวแรกเป็น ไอ วี แอล นะครับธุรกิจเองเนี่ยมีโอกาสที่จะฟื้นตัวสวนกับที่ตลาดมองนะครับแล้วก็ในระยะถัดไปเนี่ยไตรมาสสี่แล้วก็ first half ปีหน้าจะเป็นจุดของการเร่งเติบโตนะครับตัวนี้เราวางมูลค่าพื้นฐานที่ สามสิบแปด บาท อีกตัวหนึ่งเป็น เอส ซี จี พี Packaging นะครับเทรนด์ของตัวต้นทุนเนี่ยลงต่อเนื่องนะครับแล้วเราเห็นสัญญาณตัวราคาขายเริ่มขยับขึ้นนะครับ demand กำลังซื้อจากจีนเริ่มฟื้นขึ้นมานะครับตัว เอส ซี จี พี ก็แนะนำซื้อนะครับที่ราคาเป้าหมาย ห้าสิบห้า บาทครับผม
ครับผมโอเคครับวันนี้ขอบคุณมากครับพี่เอสครับ
ยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มุมมองจากทางคุณกรภัทร วรเชษฐ์นะครับมองกรอบความเคลื่อนไหวไว้สัปดาห์หน้านะครับ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ เป็นแนวรับนะครับแนวต้านอยู่ด้านบนที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ จุดนะครับหุ้นที่อานิสงส์จากจีนเนี่ยตอนนี้เริ่มมีสัญญาณดีนะครับ top pick ของเขามองไว้เป็น ไอ วี แอล เอส ซี จี พี ครับ ขอบคุณที่ติดตามรายการ TNN รู้ทันลงทุนนะครับ และอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และติดตามรายการของเราทุกช่องทางออนไลน์ แล้วคุณจะไม่พลาดทุกคลิปวิดีโอดีๆ ไปจนถึงรายการสดคุณภาพจาก TNN ช่อง สิบหก ครับ